คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เจ้า อะแดปเตอร์ CarPlay ยู เอส บี ไร้สายอันนี้นะครับสำหรับรถที่มี CarPlay อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่ารถใครที่ไม่มี CarPlay ตั้งแต่แรกเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใช้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคครับ รถใครที่มี CarPlay แล้วอยากเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แบบไร้สาย ไม่ชอบแบบให้มันมีสายละเกะละกะรกรุงรัง เวลาเราเชื่อมต่อ CarPlay มาเดี๋ยวผมสอนวิธีใช้ครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเสียบเจ้าตัวนี้ไปที่ช่อง ยู เอส บี ของรถ มันก็จะมีไฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ แบบนี้คือตัว ยู เอส บี กำลังทำงาน ขั้นตอนต่อมาให้เราเปิดบลูทูธของโทรศัพท์เรานะครับ นี่นะครับ เขาก็จะชื่อนี่ Smart Box เจ็ดสามเจ็ดสาม กดเข้าไปก็จะมีรหัสขึ้นแบบนี้นะครับ ให้กดจับคู่ พอเรากดจับคู่เสร็จ ตัวโทรศัพท์จะบังคับให้เปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัว Wi-Fi เนี่ยก็จะเชื่อมกับตัว Smart Box แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ Android ก็ขึ้นมาที่จอเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรศัพท์ของผมเนี่ยไม่ต้องต่อสาย ยู เอส บี ให้วุ่นวายนะครับ เป็นการเชื่อมแบบไร้สาย เราก็สามารถใช้ CarPlay ได้ปกติเลยนะครับ จะดึงข้อมูลในโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน รองรับสำหรับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ที่มี CarPlay ในตัว สำหรับรถพี่คนไหนนะครับ ที่มี CarPlay แล้วขี้เกียจใช้สายเชื่อมต่อนะครับ เพราะว่ามันรกมันรุงรังนะครับ ก็แนะนำใช้เป็น CarPlay ไร้สายตัวนี้เลย ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS สำหรับพี่คนไหนนะครับ ที่ใช้แบบเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ อยากเปลี่ยนเป็นแบบไร้สาย ก็เอาเจ้าตัวนี้ไปใช้เลย ตอนนี้ผมแปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กดดูในพิกัดที่ผมปักไว้ให้ได้เลยครับสำหรับพี่คนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีไอเทมเด็ดๆใช้ในรถมาอีก เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ แล้วเจอคลิปต่อไป